นี่นะครับ วันนี้เป็นยำปลาหมึกครับ ดูน่าทานมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ และก็ นี่นะครับ เริ่ม นี่นะครับ อื้อหือ อร่อยมากครับ วันนี้ผักอะไรต่างๆ ที่เราเอามากินด้วยนะครับ ใส่เข้าไปในยำนี้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ มะเขือเทศ กระเทียม ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็หอมแดงนะฮะ มีหอมแดงด้วย มีหอมแดงด้วย นี่นะครับ มีหอมแดงด้วย อร่อยมากครับ ตามด้วยขนมจีนนะฮะ ตรงหนวดมันนะครับ อื้อหือ หวานมากครับ อร่อยมาก อื้อหือ อย่าเอาไปทำตามกันครับ เพราะมันอร่อยมาก ผมใส่ไม่กี่อย่างนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดานะฮะ พริกแห้ง 6 เม็ด พริกแดงจินดา 10 เม็ด 6 เม็ดเหมือนกันครับ แล้วก็กระเทียมนะฮะ โขลกให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ถั่วฝักยาวนะครับ มะเขือเทศ หอมแดงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะครับ ใส่เข้าไป ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ เสร็จแล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะฮะ แล้วก็ผงปรุงรสนัวนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชา <laughs> 2 ช้อนชานะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่ครับ โคเล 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 แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็กินได้เลย ปรุงรสตามใจชอบได้เลยครับ อื้อหือ นี่นะครับ เราควรหาซื้อ ทะเลที่สดๆหน่อยนะครับ ใครอยากกินอะไรก็ซื้อมานะครับ ก็ผมชอบแต่ปลาหมึกนะครับ ผมก็เลือกแต่ปลาหมึกมา อร่อยมากครับ มันเป็นรสชาติสำหรับเราเองอะเนาะ ก็คือเราเป็นคนตำเองนะครับ เราอยากได้เผ็ดยังไงก็เปรี้ยวยังไงหวานยังไงก็อยู่ที่รสมือของเรานะฮะ นี่นะครับ อร่อยมากครับ ทำด้วยพริกนะครับ พริกจินดา ก็พอได้ ก็เผ็ดพอสมควรครับ ก็พอกินได้นะครับ เอาเข้าไป สุดยอด อร่อยเวอร์ <laughs> ครับ อยากชิ้นขนาดไหนก็ตัดเอานะครับ ได้หมดเลยเนาะ กินให้ดูอีกคำหนึ่ง พอแล้วครับ เรียบร้อยครับ